โอ้สวัสดีครับวันนี้อยู่กับคุณพี่อะไรครับเนี่ย พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่หลีค่ะ
พี่ดีนะ
ค่ะ
อันนี้โหนี่รูปก่อนทำนะครับเนี่ย พี่โหทำไมพี่เดินเดินชิวขนาดเนี้ยทำไปเมื่อคืนเหรอครับผมคุ้นๆหน้าพี่อยู่นะครับพี่ทำไปเมื่อคืนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
facelock นะ
ค่ะ
โอ้โห นี่ครับแข็งแรงมากเลย อ่ะพี่ รบกวนถือนิดนึงนะครับผมนี่เรามาคุยกันหน้าถนนเลยนะครับเนี่ย ธีรพรคลินิกนี่อยู่แถวไหนครับเนี่ยพี่พอรู้ไหม
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามนะนี่ครับรางรถไฟฟ้านะครับ วันนี้คือพี่จะทำทำตาต่อวันนี้เลยปะ
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่มาเดี๋ยวเข้ามาคุยกันข้างในดีกว่าเดี๋ยวโดนรถเฉี่ยว
โอเค
วันนี้ก็คืออยู่ที่หน้าคลินิกนะครับกำลังเดินมาทำ เดินมาชิวเดินมาชิวที่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากต่างจังหวัด
มาจากไหนครับเนี่ย ต่างจังหวัดนะแล้วเมื่อคืนพี่นอนที่ไหน
ไกล นอนอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ
ตรงตรงนี้ปะ
ใช่ค่ะ ใกล้โรงแรมนี่แหละ
ไหนพี่พาไปดูโรงแรมพี่หน่อยเอาเอารูปลงก่อนรูปลงก่อนโรงแรมพี่อยู่ไหนพี่
โรงแรมอยู่ฝั่งนู้น
อ้าวฝั่งนู้นผมนึกว่าอยู่นี่
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเมตร
อ๋อหนึ่งร้อยเมตรนะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้มาทำ อ่าอะไรต่อนะ
เก็บ เอ่อทำตาสองชั้นที่มันตกได้ใช่
ทำตาต่อนะ อ๋อนี่นะครับให้ดูนะครับ วันนี้ก็คือจะทำตาต่อแล้วก็ดึงหน้า facelock ไปเมื่อคืนใช่ไหม
ค่ะ
นี่เดินป๋อเลยนี่ลูกค้าวันนี้เยอะไหมพี่ลูกค้าที่นี่เยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะมากอะนะจองนานไหมพี่
ก็หนึ่งสัปดาห์
สัปดาห์เดียวนะ
ค่ะ
อ่ะพี่ขอดูรูปอีกทีหนึ่งพี่รบกวนหน่อยโอ้โหตอนแรกนี่ตาอย่างตกเลยนะครับ ตาตกมากเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ ตอนนี้ตาชี้ขึ้นแล้วแล้วก็พร้อมพร้อมมามาปรับ ชั้นตาเป็นสองชั้นอันนี้ผมพูดถูกใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ฮะ
ต้องค่ะ
ถูกต้องนะครับผม อ่ะพี่โอ้นี่ให้ดูรูปโอ้โหลมแรงลมแรงฝนจะตกแล้วนี่โอ้ตอนนี้คือประเทศไทยนี่คือฝนกำลังจะตกแล้วนะครับกรุงเทพนะครับมืดๆนิดนึงนะครับ
ลงแรง
โอ้ อ่ะพี่เดี๋ยวมาหลบลมก่อนหลบลมก่อนลมแรงมากเลยเอาทีมงานมาช่วยหน่อยนี่ <laughs> ช่วยไลฟ์หน่อย เดินข้ามถนนอยู่อันนี้นะครับใครที่ดูอยู่นะครับเป็นคุณพี่ชื่อ ชื่อเล่นอะไรนะพี่ อ่าไม่บอกไม่บอกแล้วกันนะ อ่ะอายุอายุ
ห้าสิบ
อายุห้าสิบนะ แล้วก็กำลังจะมาดึงหน้าเอ้ยกำลังจะมาทำตาต่อดึงหน้าไปเมื่อวาน
เอามาทำ ใช่ค่ะ
นี่นะครับคนดึงหน้าไปเมื่อวานนะครับ
ดึงคิ้วทำคิ้ว
บางคน บางคนบอกว่าไม่
ดึงดึงคิ้วให้มันขึ้นเฉย
ดึงคิ้วให้มันขึ้นเฉยๆอ้าวทีมงานเร็วมาช่วยกันทำงานหน่อยเร็วโอ้นี่มาช่วยไลฟ์หน่อยเลย
ผมเห็นพี่เขาแต่ไกลเลยต้องวิ่งมาเลยนะเนี่ย
วิ่งมาเลยนะโอ้โหนี่ทีมงานรีบวิ่งมาเลยนะครับ
อ่า เดี๋ยวผมถือให้ครับ
มาเราคุยกันถนนเลยพี่เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูรถก่อนวันนี้โอ้โหนี่ รถรถเยอะนะ นี่จอดซ้อนคันนะใครจอดซ้อนคันอย่าไปล็อกนะ
ๆอืม
ไปล็อกนี่มันเดือดร้อนคนอื่นเขานะครับ เนี่ย
อ่า
อ่า พี่ยังไงต่อเนี่ย แล้ววันนี้พี่ไม่กลัวเหรอกลัวไหม
ก็นิดนึงค่ะ
กลัวกลัวนิดนึงนะ
กวนนิดนึงคือพี่พี่จะทำอะไรต่อ
อ่า
ทำตาต่อวันนี้อันนี้ทีมงานเพิ่งมานี่
เอาเหรอ ไม่รู้เรื่องเลย
แอบอู้งานครับอาจารย์ครับอย่าไปขึ้นเงินเดือนให้มันนะครับ คนนี้นะครับ
<laughs> ก็แต่แต่ตาเก่าพี่ตกอ๋อแต่ว่าไม่มีชั้นเลย
อ่า ไม่มีชั้นตาเลยครับ
อ่าไม่ใช่
แล้วก็ชั้นตาดู
อ๋อ
เขาด้วยนะมันดูมีอายุใช่ไหมพี่นะนี่คือทำแล้วก็คือโหนี่ลมพัดจากเล่น เอ็ม วี
อืม
ให้ดูแผลเนี่ย ยังแดงๆอยู่นะอันนี้แค่นี้ยังแดงๆอยู่นะ นี่นะ
อันนี้ทำไปตอนไหนครับ
พี่ไม่ต้องหันตามผมผมจะหันดูหันดูดูแผลนิดนึง อ่านี่นะครับอันนี้ฝั่งนี้ไม่ค่อยช้ำนะฝั่งนั้นจะช้ำไอ้นี่ช้ำเราบอกช้ำนะ
อ่า
อ่าให้ดูอีกฝั่งหนึ่งพี่
ไหน
นี่นี่ช้ำช้ำหน่อยอ่า
อ๋อ โอ้ย
โอ้ลมพัดลมพัด
แทบไม่แทบไม่เห็นความช้ำ
แผลไปเห็นความช้ำ
เออ
เพราะว่าบางที่เนี่ยเขียวปัดเลยนะเหมือนโดนโทษนะทำร้ายมาบางคนเนี่ยผมนึกว่า
เออ
บางที่เนี่ยดูแล้วแบบโอ้โหมันจะบวมวันนี้ที่นี่ผมว่าบวมน้อยมากเลย
ใช่ นี่ตาเก่า
อ่านี่เอ้ยโหฝนจะตกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ลมแรง
เดี๋ยวเราไปหลบหลบฝนข้างในก่อนเดี๋ยวพี่นะ
ค่ะ
หรือไอ้หรือคุยตรงนี้แหละคุยตรงนี้แหละ
อ่ะ
อ่าพี่เขาอยากจะแบบ open air ข้างในข้างในคนเยอะอึดอัดใช่ไหมพี่นะ
โอเค พี่ทำไปวันไหนอะครับ
ทำเย็นวานนี้
เมื่อวาน
นี่เดินโหดูเดินดิ สุขภาพดีมากเลยครับเนี่ย ก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ นี่เราไม่ได้อยู่โชว์รูมรถหรือว่าเต็นท์ขายรถนะครับนี่คือคลินิกนะครับเนี่ยคลินิกเราลูกค้าวันนี้เยอะจริงๆนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมายืนยืนแอบแอบตรงนี้รถ อ่า ลมแรงลมมันแรง อ่าพี่ วันนี้พี่เดินได้ปกติ ปกติเลยนะ
ปกติค่ะปกติทุกอย่างก็มีแค่ปวด
ไม่มีผลอะไรเลยนะ ปวดปวดหน่อยมียาให้กิน
อ่านิด นิดหน่อยค่ะ
อ่ามียาให้กินปกตินะแล้วแล้ววันนี้เนี่ย
ปวดนิดหน่อย
พี่กินข้าวอะไรตอนเช้า
กินแล้ว
กินแล้ว
ค่ะ
กินได้ไหม
กินได้
เคี้ยว
ก็ได้ตามปกติ
ยิ้มยิ้มหน่อยได้ไหม
คือปกติไม่แบบว่าจะต้องกินของอ่อนๆหรืออะไรเมื่อเช้าพี่กินกินเมนูอะไรพี่
พี่กินอะไรพี่เมนู
อ๋อกินน้ำเต้าหู้
น้ำ
น้ำ
งา
เต้าหู้
เต้าหู้
ดำ
ลดน้ำหนักเหรอพี่
อืม มันกินเผ็ดไม่ได้
อ๋อไม่อยากกินเผ็ดด้วยนะ
อ๋อ
อ่าช่วงนี้กินเผ็ดไม่ได้
อ่า ช่วงนี้ไม่อยากกินเผ็ดนะรักษากระเพาะ
อ่า ค่ะ
อ่า นี่นะครับ คุณพี่ ชื่อเล่นนี่แหละ nickname nickname
อืม
จะได้เรียกถูก
เห็นเขาเรียกกันพี่หลีเนาะ
พี่หลี
อืม
นี่นะครับพี่หลีนะครับ ก็ให้ดูนะครับว่าทำไป เมื่อวานนะครับชิวๆนะครับ ยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่ทำเสร็จ เมื่อวานกี่โมงพี่
เมื่อวานทำเสร็จลงมากี่โมง
ลงมากี่โมงพี่
น่าจะห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ค่ะ
อันนี้เพิ่งจะสี่โมงเอง
ก็ทำประมาณชั่วโมง
ตอนนี้สี่โมงครึ่ง
ค่ะเพราะเดินทางมา
เฮ้ย
ค่ำ
เฮ้ยห้าทุ่มตอนนี้ยังยังไม่ห้าทุ่มเลยนะ
อืม
อืม
ก็แปลว่า ใช้เวลาประมาณแค่สิบชั่วโมงใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
นี่คือสิบชั่วโมงแล้วเราอาบน้ำได้ปกติใช่ไหมพี่
ก็อาบสองครั้งแล้ว
อาบอาบน้ำได้แต่ว่าอย่าโดนแผล
ใช่
อ่าอย่าให้โดนแผลนะครับ
แค่นั้นแหละค่ะ
เนี่ยนี่นะครับก็ให้ดูเพราะว่าวันนี้เนี่ยเคสนี้จะไปทำตาต่อเลยนะครับ ทำตาเสร็จแล้วก็ เอ่อ พี่มีแผนทำอะไรต่อปะที่ทำตาเสร็จก็จบเลยใช่ไหม
จบเลย
จบเลยนะไม่ทำอย่างอื่นนะ
ค่ะ ไม่
แล้วก็กลับต่างกลับจังหวัดเราเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อันนี้ บอกบอกไม่ได้ด้วยพี่เขาแอบมาทำ
อ๋อเหรอ
เออแต่ว่าขอรีวิวหน่อยใช่ไหมพี่แอบมาทำบอกจังหวัดไม่ได้
เอาไม่ได้
บอกได้แค่อายุ
โอเค
ชื่อหลีอายุ ห้าสิบ อ่าพี่หลีอายุห้าสิบ
ห้าสิบเป๊ะ
ใช่ไหมพี่
ใช่
อ่า <laughs> กัดฟันแล้วเริ่มกัดฟันแล้วมึงอย่าโกรธกูมาก
ๆ
<laughs> พี่ก็เริ่มโมโหแล้วอ่ะพี่ผมขอโทษนะมีคนชมพี่เยอะมากเลยสวยมากค่ะสวยมากเลยดูเด็กดูเด็กขึ้นมาก
เออ
พี่เอาจริงๆพี่ว่าตัวเองหน้าเด็กขึ้นไหม
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันอะมอง
ไม่รู้เหมือนกัน
มองตัวเองไม่ค่อยออก
ให้ มองตัวเองไม่ออกให้คนเอ่อที่ที่อ่าคอมเมนต์บอกหน่อย
ให้คนเม้น มาช่วยเม้นหน่อยช่วยพิมพ์คอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่า
พี่เขาหน้าเด็กลงไหมจากรูปนี้
หน้าเด็กลงไหมอ่ะ
จากเมื่อเมื่อเมื่อวาน
ทีมงานถือตึงๆหน่อยอ่านี่จากเมื่อวานนะครับตอนเอ้ยโหวิววิวไอคอนสยามด้วย
จากประมาณประมาณสิบชั่วโมงที่แล้วเด็ก
สิบชั่วโมงที่แล้ว ยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วกัน
ครับ
อ่านี่นะครับก็ดึงหน้าไปเมื่อวานนะครับ
อืม
กี่ช่วงครับ
ดึงไปกี่ช่วงครับพี่ดึงดึงถึงไหนเนี่ย
ช่วงเดียว
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะ
ไม่รู้
ไม่ไม่รู้
นอนหลับตื่นขึ้นมาก็เสร็จแล้ว
เอางี้พี่พี่แง้มแง้มผมให้ผมเปิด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 หน่อย
แน่ๆผมผมขอดู อ๋อ
อ๋อหนึ่งหนึ่งช่วงหนึ่งช่วงนะครับโอ้มีคนบอกว่าเด็กลงครับพี่โอ้ขอบคุณครับ
ช่วงหนึ่งช่วง หนึ่งช่วงอันนี้
สองข้อนิ้ว
ที่มาช่วยคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจหน่อยนะครับ
ประมาณหนึ่งข้อกว่า
อะไรพี่หนึ่งข้อ
หนึ่งข้อแผลแผล
ๆสองสองข้อ
โอ้นี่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 ครับ
แผลประมาณนี้อ่ะพี่พี่
ประมาณ
ให้ดูให้
เขาบอกแผลประมาณ
สอง
ดูรถให้ดูรถก่อนให้ดูรถก่อน
สองเซนกว่า
รถเยอะนี่ผมรปภพี่คนนี้เนี่ยตอนแรกกับตัวเล็กนะตอนหลังนี่ตัวใหญ่แล้วเข็นรถอย่างเดียวกล้ามใหญ่
นี้ อืม
พี่วันนี้รถเยอะไหมพี่
โอ้โห
โอ้สุดยอดเลยให้ดูจำนวนรถนะผมก็ไม่อยากให้ถ่ายให้เห็นว่าใครมาทำบ้างเดี๋ยวเผื่อมีคนแอบมาทำแต่ว่าให้ดูรถรถเยอะมากเลย
อ๋อ <laughs> อ่า อืม
อ่า โอ้โหนี่นะครับ คนสวยๆนะครับ นี่ครับให้ดูรปภก่อนโอ้โหนี่ใครจะมานี่นัดให้ดีนะ
ใช่ใช่
มานั่งแล้วใครจอดนี่อย่าจอดพยายามอย่าล็อกนะ <laughs> อย่าล็อกนะเดี๋ยวหารถแกไม่เจอนะออกออกคนจะออกยากนะอ่านี่นะครับให้ดูนะครับบรรยากาศ อ่ะพี่ ฝากบอกวัยรุ่นหน่อยวัยรุ่นอายุห้าสิบหน่อย วัยรุ่น
เชิญชวน
วัยรุ่นอายุห้าสิบที่
จะมีปัญหาอะไรบ้าง
ที่ที่เริ่มไม่มั่นใจในใบหน้าตัวเองเริ่มรู้สึกว่ามันตกตกมันหุ้นในวันนี้อ่ะพี่แนะนำเขาหน่อย
อ๋อ ถ้าถ้าถ้าใครที่รู้ว่าตัวเองเอ่อดูแลตัวเองไม่ดี มันก็จะ นอนดึกหรือว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนเต็มที่มันก็จะหนังตาตกเร็วขึ้นเนาะก็ให้ก็ให้นอนให้เร็วขึ้นแล้ว
อ๋อ
อยากให้นอนให้เร็วขึ้น
ก็ดูแลตัวเองเรื่องอาหารการกินการพักผ่อนแต่ถ้าว่าถึงอายุมากแล้วมันก็ต้องหย่อนคล้อยเป็นธรรมดา
อ๋อ อย่าคอยไม่ธรรมดา
แต่ที่มาทำเนี่ยก็คือมันมันมันตาหนังตาตกเยอะก็เลยอยากจะมาทำเพื่อให้มัน
อืม
การมองทัศนวิสัยในการมองมันดีขึ้น
พี่หลบรถก่อน
นะคะ
โอ้วันนี้รถเยอะจริงๆนี่
อ๋อคือแก้แก้ไขปัญหา
เออ เรื่องตาหนังตามันตก
เมื่อเมื่อกี้คันเมื่อกี้ออกไปคันใหม่เข้ามาแล้วนะ
ค่ะ
ใครคันเมื่อกี้ออกไปคันใหม่เข้ามา
อืม
ใช่
แล้วนะ
อ๋อเพราะว่าตรงนี้คือเหมือนว่าพี่มองแบบมันไม่เต็มตาใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ
มันดูไม่อิ่มใช่ไหม
ค่ะคุณหมอธีร
อ่า
เหมือนเหมือนมีอะไรมาบัง
พร อ่าใช่คุณหมอก็เลยแนะนำว่าถ้าทำแล้วมันมันก็จะตกมาก็เลยเอ่อใช้การดึงหางตา
ตา อ่า
ขึ้นไว้อ๋อเขาชื่อ
Facelock Facelock ชื่อ Facelock
facelock เนาะ
อ่าดึง
ครับ
Face Lock ไว้
ขึ้นไว้แล้วก็มาทำ
พี่ทำไปพี่ยังไม่รู้ชื่อเลยละ
อืม
เออไม่รู้
<laughs> อ่าต่อต่ออ่ะพี่อ่ะถึงไหนแล้วดึงขึ้นไว้แล้ว
ค่ะ ดึงขึ้นไว้แล้วก็วันนี้ก็จะทำตาก็จะเสร็จ
อ๋อคือ
อ๋อเพราะอะ ความ
แผนเขาคือทำตาต่อ
อ่าความเข้าใจแรกอ่ะใน
ตั้งใจมาทำตานั่นแหละมาทำตาแต่ว่าเทคนิคของคุณหมอเนี่ยก็คือต้องการให้มันนานขึ้นหน่อย
อ่า ครับ
ไม่ให้มันตกซ้ำไม่ต้องมาทำซ้ำหลายครั้ง
คือ ต่อให้ทำตาไปมันก็คนละส่วนกันเพราะหน้าโทษนะมันมันหย่อนคล้อยไปแล้วอ่ามันหย่อนคล้อยแบบนี้ไปแล้วนะ
เออใช่ใช่ มันก็จะหย่อนใช่ เราก็เลยไม่อยากให้ทำหลายครั้งก็คือดึงดึงขึ้นไว้ดึงขึ้นให้มันไม่ตกไว้ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ทำตาต่อ
เราก็ทำตาต่อเราก็จะได้ไม่ต้องค่ะก็จะได้ไม่ต้องไม่ต้องมาทำหลายครั้ง
แล้วค่อยกรีดกรีดตา อ่า อ๋อ
พี่ก็คิดว่าทำครั้งเดียวนี่แหละค่ะ
อ่าก็อยู่นานๆหน่อย
อืม
อยู่นานๆหน่อยเพราะอายุเยอะแล้ว
นะทำทีเดียวมา มาเสียเวลาทีเดียวเนาะ
ใช่
อ่าสำหรับใครที่อยากจะมาจากต่างจังหวัดผมบอกบอกจังหวัดได้ไหมเนี่ย
อ่าดูอ๋อก็เหนือสุดของอีสานเลยค่ะ
อ่าเหนือสุดของอีสานนะคนที่มาจากที่เหนือสุดของอีสานนะสามารถมาทำได้
อ่า มาทำได้
วันเดียวเดินได้เลยคุยรู้เรื่องกินข้าวกินอาหารได้ปกตินะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็พร้อมทำตาต่อโอ้มีคนพิมพ์บอกว่าโอ้พี่หน้าเด็กลงเป็นสิบปีเด็กเด็กเลยค่ะเด็กลงค่ะเอาพี่นั่นพี่เชื่อไปดูนะ
เอ่อ อ่าจองลอง ใช่ค่ะ อืม
เดี๋ยวให้ดูนะ
อ่าให้ดูก่อนทำอีกรอบหนึ่งนะครับ
นี่ดูก่อนทำอีกนะโอ้โห
เมื่อคืนเมื่อคืนนะครับ
ยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะโอ้แล้วก็
ใช่ ตาตกมาก
โอ้องศานี่เรียกว่าเหมือนหุ้นตอนนี้เลยพี่พี่พี่เล่นหุ้นไหมปะเล่นหุ้นไหมปะ
นิดหน่อย
เล่นหน่อยนะเป็นไงตอนนี้เจือนเลยนะ
ตกอืม
เจือนเจือนเลยนะเซ็งเลยนะ
ค่ะ
นะโอ้นี่ใครที่เล่นหุ้นอยู่นะครับตอนนี้ไม่ใช่ใครที่อยากจะทำศัลยกรรมนะครับเรียนเชิญได้นะครับธีรพรคลินิกนะครับธีรพรคลินิกใช่ไหมพี่ที่ที่นี่ชื่ออะไรพี่
ธีรพรคลินิก
ธีรพรคลินิกนะครับถ้าจะทำเนี่ยพี่จองนานไหม
ก็จองมา
นานไหมพี่นานไหม
ก็ประมาณเป็นอ่าแน่ๆก็คือประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละ
อาทิตย์สองอาทิตย์นะ
ก่อนหน้านี้ก็คุยไว้เป็นเดือนอยู่
อ๋อคุยกันเป็นเดือนอยู่
ค่ะ
อ๋อนี่นะครับ
มีเวลาน้อยก็เลยจะต้องจัดการรวบรัดหน่อย
อ๋อ อ่าโอเคพี่ ใครที่อยากมาก็ไม่ยากนะครับนี่ผมขออนุญาตนี่เราอยู่ที่คลินิกนะนี่เห็นห้างนี้ไอคอนนี้ นี่มีคอนโดนี่ใครอยากจะจงจะจองคอนโดตรงนี้ก็มีไอคอนตรงนี้ก็มีนะ อ่าแล้วก็ใครจะมาก็ดูให้ดีนะครับผมขออนุญาตถ่ายพี่รปภอีกทีนะครับ นี่นะครับงานเขาหนักมากครับพี่คนนี้นะครับ จองให้ดีครับรถเยอะครับรถเยอะมากครับผมให้ดูกันสดๆเลยเดี๋ยวหาว่าเอ้ยรถเยอะลูกค้าเยอะจริงเหรอนี่นะครับพี่ก็เดินกันโอ้โห สู้ๆครับพี่ นี่ครับ ไปแล้วครับอ่ะพี่ ขอบคุณมากเลยนะพี่ที่มาแนะนำนะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่า
ธีรพรที่คลินิกก็ทำดูแลดีค่ะ
อ่า
มีบริการสระผมให้ด้วยนะ
อืม
มีบริการวันนี้สระผมไหมยังพี่
สระผมแล้ว
เป็นไงพี่แฟซ่าป่ะหรือใช้อะไร
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเย็นเย็นหัวนะสบายนะ
ค่ะสบาย
โล่งนะโล่ง
ค่ะ
นี่นะครับก็
ก็ไม่ต้องไปไกลเนาะ
ไม่ต้องไปไกลนะครับอ่ารถออกอีกคันแล้วครับตอนนี้โอ้โหนี่ วันวันหนึ่งเนี่ยรถผมว่าน่าจะมีเป็นร้อยคันนะเข้าเข้าออกออกเนี่ย
อ่า
อ่ะ โอเคพี่เดี๋ยวรอรอดูวันนี้พี่ทำตาเสร็จกี่โมงพี่รู้ไหม เดี๋ยวมาดูตาพี่กัน
อีกชั่วโมงหนึ่ง
อีกชั่วโมงหนึ่งนะ
ก็ถึงจะค่ะ
เพราะว่าผมไม่อยากไลฟ์นาน
ค่ะ
นะพอไลฟ์นานเสร็จเดี๋ยวพี่เขาไม่ได้ทำตาใช่ไหม
อืมค่ะ
โอเคนะพี่นะเดี๋ยวพี่ไปทำตาเดี๋ยวผมพาพาพี่ไปทำตานะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปพี่เดี๋ยวพี่พี่ใส่แมสเดินเข้าคลินิกเป็นเพื่อนผมเดี๋ยวผมเดินเป็นเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวขอขอขอถอดไมค์ให้หน่อย อ่ะพี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าบรรยากาศคลินิกมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าอาคารต้องใส่แมสนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกกันนะครับ มีคนบอกอยู่โคราชอยากยกหางตาแบบนี้พี่
มาเลย
พี่บอกคนโคราชมานะ มาได้เลยนะครับนี่ครับมาเลยนะพี่นะ
ได้เพื่อนจากประเทศอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นมาด้วยนะ
อ๋อพี่ได้เพื่อนจากคนญี่ปุ่นกับคนอังกฤษที่มาทำที่นี่
ค่ะ
หมายความว่าที่นี่มีคนญี่ปุ่นกับอังกฤษมาใช่ไหมพี่
คน คนไทยไปอยู่ญี่ปุ่นกับอังกฤษ
อ๋อ
อ๋อ มีเพื่อนนะครับมาใครมาคนเดียวก็ไม่ต้องเหงานะครับ โอ้นี่นะครับเดินได้ปกติครับเอ้ยพี่ระวังสะดุดพี่ เอาโหขึ้นได้ปกติเล่ย
นี
แข็งแรงมากเลยนะครับนี่ก็คือจะไปทำตาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไอ้ตรงนี้ เราจะไม่ได้รบกวนเวลาส่วนตัวผมกลัวถ่ายไปติดคนอื่นที่เขาแอบมาทำกันนะ งั้นขออนุญาตจบเลยนะครับสวัสดีครับ